โอเคครับกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมกะจะจับโมซาซอแต่ไปเจอไอเนซี่ตัวนี้ก่อน ผมก็เลยจัดการจับมันมาเลยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยจับโมซาซอต่อเลยนะครับตอนนี้ คือตอนนี้วนหาแถวนี้นานมากครับ ผมก็ยังไม่เจอเลย แต่ต้องลองแบบลงไปลึกๆหน่อย พอด้วย speed ของตัวนี้มันไวกว่าครับ กับตัวฉลามเมื่อสักครู่มากถึงกับ speed จะน้อยกว่า แต่ก็ด้วยความที่มันว่ายไวกว่า ก็ถือว่าช่วยได้เยอะ ถ้าเผื่อแบบพวกเจอพวกปลาหมึกยักษ์พวกไททันหรือไงพวกนี้ครับ ก็ยังพอแบบหนีได้ เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจู่ๆก็เจอเลยเหรอ เฮ้ย หามึงชาติหนึ่งกูเดินบนจะขับบนแล้วเนี่ยเจอเลย นี่ครับผมตัวที่ผมตามหาครับผมโมโมซาซอคือแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวมากสองตัว มีใต้นี้ตัวหนึ่งครับโอ้ตัวนี้หกสิบแมวโอ้โหว่ายมาอย่างไวแล้วทำไมผมต้องเจอสองตัวเหมือนกันทุกทีเลยวะงงแล้วกันนะผมต้องเคลียร์ตัวเวลน้อยออกก่อน เดี๋ยวอยู่ไหนที่มันมีตัวเวลน้อยอยู่ตัวหนึ่งนี่ตัวนี้ตัวนี้นี่หกสิบข้างล่างนี่เดี๋ยวกันโอ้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 โหจะดุไปไหนจะดุไปไหนอืมที่ตันผมจะตั้งตั้งค่ายกลก่อนแป๊บนึงมามานี้อือหือโอ้กัดดุมากตั้งค่ายกลไม่สำเร็จโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมอืมจะดุไปไหนเนี่ยโอ้ยอืมอืม นะครับผม ผมจะตั้งใกล้คนไงแล้วมันจะเข้ามาทำล็อกของผมเอง แล้วกูก็ กูก็ติดของกูเองด้วย กูติด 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 เออ อ่า มัน มันติดแล้ว มันติดแล้ว โอเค ติดแล้วทีนี้ก็ผมก็หมุน อืม เอา มึงออกทางนู้นอีก ขอไปเคลียร์ใครก่อนกัน เก็บประตู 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 เก็บประตูก่อน เก็บประตูก่อน อืม อ่า ปึ๊บ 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 อืม แล้วก็ปิดประตู โอเค เฮ้ย เฮ้ย อืม ปิดประตูได้แล้วครับ นะ ออกได้ไหม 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 อืม ติดค่ายกลกูแล้วมึงอ่ะ อ่า ติดออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ไอ้อ้วน โอเคครับผม ทีนี้เราก็ชิวๆครับผม ยิงเข้าไป อืม อืม ยิง เดี๋ยวโมสต่อยตัวที่ผมระวังมันอยู่แถวนี้ป่ะยังไม่รู้เลย เดี๋ยวทั้งมันดีไปก่อน ค่อยว่ากัน ผมจับมาได้แล้วหนึ่งตัว ถือว่าเจอเร็วนะครับ จากคลิปเมื่อกี้นี้เพราะว่าตอนที่ ลงอันแรกไปใช้เวลาจับนานมาก แล้วก็หานานมากด้วย อืม อืม อ่า น็อกกันวะน็อกกันนี่หว่า โอเคครับผมในนี้ก็น็อกแล้วครับ โอเคครับ มาดูกันต่อนะครับว่าโมซาซออุ้ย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  โอ้โห เกือบไม่ทันนะครับนี่โมซาซอ ความลิ้นเบลอเลยครับน่ากลัวมาก ใกล้แล้วครับผมแค่เทมได้แล้ว เหมือนจะดื้อนิดนะต้องอัดนาร์โคติกไปหน่อย อืม ไม่ยอมฟื้นเลย อืม นาร์โคติกมีหน้าที่ทำให้มันสลบนานขึ้นนะฮะ ขนาดนี้ใช้นาร์โคติกมาตั้งเยอะแล้ว โอเค ผมว่านะผมจะกลับไปก่อนนะดีกว่า ก็ทิ้งให้มันอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยวาร์ปกลับมาดีกว่าเพื่อมาเอาตัวนี้ไปทิ้ง น่าจะดีกว่าดูจากลักษณะก็ ต้องใช้เวลาเทมเหมือนกัน โอ้อย่างเดียวตอนกลับมาแล้วมันจะแบบมันจะได้สติก่อน รอนานเหลือเกิน ดูจาก มองมุมนี้นี่ สุดติ่งกระดิ่งแมว อารมณ์โคตรใหญ่ เออที่สุดตาแล้วครับผม มาไอ้ลูกหลัก ไป เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ เราทำการกลับบ้านได้แล้ว นะโอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้นำ เอส ซี กับโมซาซอมาที่ฐานเรียบร้อย กว่าจะมานี่พบอุปสรรคเยอะมากนะครับผม ยังไงเดี๋ยวต้องคงต้องสร้าง เขาเรียกว่าอะไรอะ สระใหม่ให้อีกสองตัวนี้นะ เพราะว่า ตอนแรกกะผิดไปนิดนึง เพราะตัวนี้มันเล็กมาก คิดว่าใหญ่พอใส่สองตัวนี้ได้ที่ไหนได้ไม่ใช่เลยครับ ใหญ่ไม่พอ ไงเดี๋ยวติดตามตอน part ต่อไปกันนะครับผมว่าผมจะมีอีเวนต์ทำอะไรบ้างอีกนะครับผม ไงก็ฝากขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม กับ CRAZY BEAR TV นะครับผม สวัสดีครับ